อ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่เอมมี่น้องไตตั้นแล้วอันนี้เราก็จะมากินมาม่าถ้วยร้อนอันนี้กันนะคะ อ่ะมา เมื่อก่อนเรากินแบบ
แตงกวานะครับ
มาม่า อะไรไปแล้วมาม่า
รสชาบูน้ำดำ
ใช่นะคะอ่ะเราจะมาแกะกัน
วันนี้รสอะไรคะ
รส ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะ
อ๋อเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะอ่ะแกะดูข้างในค่ะ
รถใหญ่ เตี๋ยวเนี่ยน้ำตก
นี่นะคะข้างในมีช้อน ผง แล้วก็มาม่าแล้วก็ ที่ทำความร้อนนะคะเราก็จะแกะนี่ใส่ก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะ น้องไตตั้นก็แกะถุงมาม่าเลยค่ะแกะกล่องมาม่าเลย
แกะเลย แกะ
อ่า
อันนี้ใส่เข้าไปข้างในลึกๆใช่ไหม่
ค อยๆแกะ
เราก็จะใส่น้ำปริมาณเท่าไหร่ ใส่น้ำปริมาณไหนคะชี้ให้ดูหน่อยแกะได้นะ
มาแล้วครับ
เต็มขีดยัง
อีกค่ะ
พอ
พอละค่ะ ก็บอกค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่เลยใช่ไหม โอ้ย
แล้วก็น้ำเขาใส่
น้ำก็ใส่เลย
ค่ะใช่ เดี๋ยวหนูจะลืมอีกละ
ร้อนอีกเหมือนชิปก่อนเลยเนาะ
เออ
แล้วก็ปิดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวคิดก่อนนะค่ะ
ร้อนเหมือนเมื่อกี้เลยอะ
อ๋อน้องกลัวเหรอถอยออกไปไกลเลย น้องกลัวเหรอครับ
กลัวครับ
อ๋อ
พี่ก็ไม่ค่อยกลัวนะคะ
ระหว่างนี้เราก็ต้องรอใช่ไหมคะ
รอกี่นาทีคะ
รอ กี่นาทีเอ่ย
5 ถึง 10 นาทีค่ะ
รอก่อนนะคะ ตอนนี้เราย้ายเข้ามาในบ้านนะ ข้างนอกแดดร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่านี่กะ หวีก็บ่หวี
วันนี้นะครับ
เหลือหักง่าย
ค่ะจะไม่ปรุงอะไรเลยจะลองเปิดเลย
วันนี้เราไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะคะ
เราก็จะลองแกะกัน แกะได้เหรอตัดแกะ แกะแกะ อันนี้คือน้ำที่หนูไปเซเว่นนะคะหนูไปกับแม่
เดี๋ยวเท
เดี๋ยว
มีควันเริ่มออกมาละ
เริ่มมีคนออกมาแล้ว
ไปซื้อที่ไหนมาก็นั่นแหละ
มาแล้ว ก็เลย นี่นะคะเราอีกกี่นาทีนะ
นี่ควันเริ่มขึ้นออกมาจากรูนี้แล้วนะเห็นไหมสังเกตดูนะเมื่อกี้เด็กน้อยเอามือไปบังตรงนี้โดนความร้อนเลย
ใช่ ใช่ก็คือน้องตั้นนะคะ
ใช่ไหม
นี่คนนี้
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ร้อนไหม เจ็บมือไหม สมน้ำหน้าเนาะ
ใช่
ถ่ายวิดีโออยู่ นี่
นี่นะคะน้องโมโหแล้ว
เช็คดูร้อนหรือยังคะ
ร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วครับ
โอ้โหร้อนแล้ว ใช่ไหม
จะกินเลยไหม กินเลยไหม
ปรุงหรือยัง
ยัง ครับเราจะมาปรุงกันนะคะ
ยังนะคะ ตอนปรุงระวังความร้อนด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะเดี๋ยวขอ ออกไปเอากรรไกรนะคะ
เด็กน้อยระวังความร้อนนะครับ
ครับ ถุงมาม่าดิ้นได้อะ
หม้อถ้วยมาม่าดิ้นเลยเพราะว่าข้างในเครื่องไอถุงความร้อนมันยังไม่ร้อนไม่เย็นเนาะ
ใส่นิดนึงนะ ไม่เอาใส่นิดเดียวพอไหม
เอาไหมอ่ะ
เป็นรส
รสหมูน้ำตกค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะลองนะคะ ไม่ มันไม่พอดีเลยไงน้อง ไม่ใช่พริก ไม่ใช่นะ
เป็นผงปรุงระวังความร้อนระวังความร้อนข้างๆด้วย
ไม่เอาใส่พริกเยอะ
ไม่ใช่พริกลูก
มันเป็น
มันเป็นผง
ผงน้ำ ผงกลิ่น
คนให้มันเข้ากันก่อนลูกค่อยเติมใหม่
ตอนนี้โคตรร้อนเลยนะคะเราจะถ่ายจนมาม่าหมดเลยนะ ได้ไหม ตากล้องก็คือแม่ของเราเองนะคะเมื่อก่อนก็คือแม่ เข้ากันแล้ว ใส่หมดใช่ไหม
ชิมดูก่อนสิมันเผ็ดไหม ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่หมด เผื่อน้องกินด้วย
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึงก็พอไม่ต้องใส่เยอะ
โอเค ชิมได้ไหมเดี๋ยวพี่ตักให้ชิม
ไม่ไม่ ไม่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 
ชิมดูก่อน ไม่กินเหรอ น้องไม่กินนะคะเรากินเอง ใช่ไหม โอเค
มีกลิ่นหอมด้วย
กลิ่นโคตรหอมเลยนะคะ หอมหอม นะคะเราจะจบคลิปกันก่อนนะคะใครอยากดูช่องพี่เอมมี่น้องไตรตั้นก็ไปดูที่ช่องไปดูที่ YouTube ได้เลยนะคะ ดูทุกคลิปได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำให้ทำคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย